ในการครอบครองของพีเจอีกครั้งหนึ่งยิงครับจังหวะนี้อุ้ย โด่งข้ามคานออกไปครับในการยิงของชินรัตน์นะครับเนี่ย
ไอ้ฟิกลงก่อนไอ้ฟิกลงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนไอ้ฟิกโอเค เมื่อกี้ไอ้ฟิกมันบอกว่ามันไม่ไหว โอเคเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนไอ้ฟิก
เปิดมาจังหวะนี้ยังติดครับยังได้อยู่ในการครอบครองของพีเจว่าอย่างไรไม่ผ่านติดต้นกล้า เปิดบอลมาจังหวะนี้จะทันหรือเปล่าไม่ทันครับผู้รักษาประตูออกมาสกัดบอลออกไปได้ครับนี่
เอาดิจะเอา เดี๋ยวดิออกก่อนเอาก่อน ดึงลงอ่ะ ดึงลงไง
เฮ้ยไม่ทำเล่นนะ
ปรับดิปรับดิ
เป็นลูกออกอีกครั้งครับต้นกล้า
ปรับให้มันอ่อนๆอ่ะ
ใครไปหมุนตรงนี้
จะได้ทุ่มลูกนี้เข้าไปทุ่มสั้นๆครับ ยกโด่งๆไปที่หน้าประตูว่าอย่างไรเคลียร์บอลออกมา เอาแล้วครับ1-1แล้วจังหวะนี้ว่าอย่างไรจะไปเองใจได้ครับพีเจมาบอลไปไหลมาจังหวะนี้มีโอกาสได้ยิงได้สองไว้เข้าไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ยังเคลียร์บอลออกมาได้ครับนี่โอ้โห พาบอลขึ้นมาแต่ไม่ผ่านครับจังหวะมันลั่นครับจังหวะนี้ เป็นลูกออกเส้นข้างสนามไปครับต้นกล้าจะได้ทุ่มเข้ามา ทุ่มเข้ามาสั้นๆให้กับเกียรติประวุฒิยกโด่งๆออกมาตามไป แล้วก็บังให้บอลออกข้างสนามไปครับ พีเจจะได้ทุ่มลูกนี้เข้ามา
เปลี่ยนถ่ายมาอย่ามั่วเปลี่ยนถ่ายมาเปลี่ยนถ่ายให้เร็ว เย้ไปเปิดทับจังหวะแรกเปียว
พีเจครับจะได้ทุ่มจังหวะนี้เข้ามา ทุ่มมาสั้นๆให้กับเพื่อนยังได้บอลพาบอลเข้ากลางแต่โดนผู้เล่นของต้นกล้าสกัดบอลไว้ได้ครับ ไหลบอลเข้ากลางสองได้บอลจังหวะนี้ไหลบอลไปที่ผู้หมายเลข11ครับที่ต้นกล้าคืนหลังมาไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่น ยังตามไปเก็บบอลไว้ได้อีกครั้งหนึ่งเปิดบอลออกไปให้กับนวพลกระโดดบอลจังหวะนี้ แรงครับเป็นลูกออกเส้นหลังสนาม จะได้ตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับผู้รักษาประตูของพีเจ เปิดมาจังหวะนี้ว่าไงเกียรติประวุฒิตัดสินใจเคลียร์บอลออกไปเลยครับ เป็นลูกออกข้างสนามจะได้ทุ่มเข้ามา ของพีเจแล้วครับนี่ในแดนของ ต้นกล้า
เกมนั่งของคุณไม่เป็น
เคลียร์บอลยกโด่งๆขึ้นมาจังหวะนี้ว่าอย่างไรยังไม่ผ่านครับยังติด
โอบอลขยับด้วย
ผู้เล่นของพีเจสกัดบอลจังหวะนี้ออกไป ยังจะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของพีเจปากช่อง โด่งเข้ามาโมงเคลียร์ออกมาได้ครับจังหวะนี้บอลกระชอกมาเข้าทางผู้เล่นหมายเลข11ของต้นกล้าปั๊มบอลกันจังหวะนี้ เจปากช่องครับจะได้ทุ่มเข้าไปทุ่ม กินแดนตามเส้นไปเลยจังหวะนี้อ๋อครับ ต้นกล้าได้บอล คืนมาให้กับเพื่อนเปิดบอลเข้ากลาง ยังติดปณธรครับ เปิดไปที่ผู้เล่นหมายเลข9โอ้ยไหลออกมาให้กับผู้เล่นหมายเลข5ถึงเส้นหลังเปิดบอลไหลเข้ากลางไม่ผ่านเกียรติประวุฒิตั้งตัดบอลไว้ได้
มาถ่าย
เกียรติประวุฒิพาบอลออกมาไหลออกไปทางนั้นกลับขวาครับฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลข10ครับนี่ พาบอลออกไปจังหวะนี้ว่าอย่างไรกระชากเมื่อมองหามีโอกาสได้สองครับโอ้โห วับบอลเล่ตามน้ำครับจังหวะนี้มันโดนไม่เต็มเท้าครับนี่ผู้เล่นหมายเลข14ครับนี่นวพลเพชรเอี่ยมครับมันโดนไม่ดีทำให้ลูกออกเส้นหลังสนามไป เปิดโด่งๆขึ้นมาจับบอลไว้ได้ครับพีเจ ไม่ผ่านครับยังติดผู้เล่นของต้นกล้าเคลียร์บอลออกไป พีเจครับจะได้ทุ่มลูกนี้เข้ามาฝากมาที่ผู้เล่นหมายเลข 9
ตัวเดิมตัวเดิม โอเคไม่เป็นไร
ตายพี่กาย
ยังจะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของพีเจปากช่อง
ให้พี่กายมาถ่าย
สุภกิจครับสุภกิจทุ่มมาแต่ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข15ณัฐวัฒน์ครับ
เกียร์ถ่ายเปิดแขน
เป็นลูกออกข้างสนามก็ยังเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับนี่ สุภกิจยกโด่งๆมาที่หน้าประตูโอ้ยผู้รักษาประตูรับแล้วมันได้โดนทำโทษไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหครับนี่
พักมา
เอาแล้วครับผู้เล่นหมายเลข5โอ้หมายเลข9ใช่ไหมครับ ผู้เล่นหมายเลข9ครับ
ไอ เนี่ย
กายมาถ่ายพี่กาย
กายไปเปลี่ยนไอ้
อ้าว
โก้พักมา
ไป
ไอซีไปยืนขวากายฝั่งซ้าย
พี่ไปขวา
ระวังด้วยระวังด้วย
เปิดมาจังหวะนี้ว่าอย่างไรต้นกล้าตัดบอลไว้ได้แต่โดนแย่งบอลได้อยู่ที่บริเวณกลางสนามพีเจได้บอลพีเจพาบอลออกมาวน 1-2 จังหวะนี้ได้บอล ตัดบอลมาได้ครับของพีเจโดน จังหวะนี้ต้นกล้ายิงโอ้โหลูกผู้รักษาประตูรับบอลไว้ได้เห็นเพื่อนเจ็บครับเคลียร์บอลออกมา
คนเดียวชี้จับบอลให้อยู่ก่อน ไอ้กายตำแหน่งตัวเองอยู่ไหน
จังหวะนี้จะเป็นลูกทุ่มของต้นกล้าครับ ทุ่มคืนให้กับพีเจครับ จะได้เริ่มเกมขึ้นมายกบอลโด่งๆขึ้นมาลูกออกครับ ยังจะเป็นลูกทุ่มของพีเจอีกครั้งหนึ่ง กระดกต่อจังหวะนี้ว่ายังไงยังไม่ผ่านครับติดผู้เล่นหมายเลข6เคลียร์บอลออกไป รัชนนท์เฉยโพครับ
ขยับใหม่ไม่ได้ขยับใหม่
สกัดบอลออกไปต้นกล้าจะได้ทุ่มลูกนี้เข้าไปทางริมเส้นด้านซ้าย ทุ่มสั้นๆฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลข2ครับนี่ อภิชาติ เปิดมาจังหวะนี้ จะทันหรือเปล่าครับ ไม่ทันแล้วก็ปล่อยให้บอลออกเส้นหลังสนามออกไปครับ
กายลองด้วยกายเอ้ย กายลอยไปกายเห็นไหม
สุพนัทครับ จะได้เปิดจากเส้นเขตประตูขึ้นมาเปิดโด่งๆขึ้นมาบริเวณกลางสนาม ยังได้อยู่ครับที่ ต้นกล้าเปิดจังหวะนี้เข้ามุมธงตามไปเก็บบอลไว้ได้คืนหลังมาครับไม่ผ่าน เปิดบอลขึ้นมาพีเจตามไปเก็บบอลไว้ได้ทางริมเส้นด้านซ้ายครับพาบอลขึ้นมา มองหาเพื่อนยังได้อยู่โดนแย่งบอลมาได้ครับของต้นกล้ายังเบียดแย่งกันอยู่ที่ริมเส้น ไหลบอลเข้ากลางมาครับต้นกล้าออกมาเปิดมาจังหวะนี้ไม่ดี ยัง คืนหลังมาที่ผู้เล่นหมายเลข16ครับนี่ ได้บอลจังหวะนี้ฟาวครับผู้เล่นหมายเลข2ครับเข้าช้า เสียฟาวให้กับผู้เล่นหมายเลข16ครับนี่ ธนกฤษธีระวงศ์
ถ่ายไปฮะโอเคสปีดบอลด้วย
จะได้เปิดลูกนี้เข้าไปครับโดยผู้เล่นหมายเลข6รัชนนท์เฉยโพครับ
ระวังระวัง
รัชนนท์ยิงเลยครับจังหวะนี้โอ้โห เกือบเป็นการสกัดพลาดครับจังหวะนี้ เป็นลูกออกเส้นหลังสนามครับจะเป็นลูกเล่นที่มุมธงเข้ามา ของพีเจปากช่อง
เกมบอลไปเกม
พีเจปากช่องครับ เปิดโด่งขึ้นมาโอ้โห เป็นลูกออกเส้นหลังสนาม
เกมบอล อย่าไปวอร์ม
ไอ้สั้นสั้น สั้นเปลี่ยนออกมา ออมออมมากมากเปลี่ยนกันเล่นมา
เปิดมาจังหวะนี้ต้นกล้าได้บอลต้นกล้า หมุนวนต้นกล้าโดนตัดบอลไว้ได้บริเวณกลางสนามยังเก็บบอลไว้ได้ครับ เคลียร์บอลออกไปพีเจ สำหรับคู่ชิงที่3เราจะไม่มีนะครับ ที่3นี่ครองร่วมกันนะครับครองถ้วยรางวัลร่วมกันนะครับสำหรับคู่ชิงที่3 ทุ่มมาจังหวะนี้ครับยังได้อยู่ที่พีเจบริเวณกลางสนามโดน คืนหลังไปที่รัชชานนท์ครับรัชชานนท์ยกโด่งๆขึ้นมาออกมาทางริมเส้นจะทันหรือเปล่าจังหวะนี้แรงครับไม่ทัน เป็นลูกออกเส้นข้างสนามไปครับ
1 นาทีเดี๋ยวไป
ต้นกล้าจะได้ทุ่มลูกนี้เข้าไป
คิว แล้วเองไปยืนกลางคู่กันเลยสองตัวไม่ต้องออก
เป็นอะไร ว่าจะว่าจะเป็นไร
ถูกมาจังหวะนี้พีเจตัดบอลได้พีเจขวางออกไปดังตัดบอลไว้ได้ครับต้นกล้าตัดบอลได้ในจังหวะนี้พาบอลขึ้นมากระโดดบอลขึ้นมามีโอกาสได้สองจังหวะนี้ว่าอย่างไรโอ้โห ยังตามไปเก็บบอลไว้ได้ครับแต่จังหวะนี้ไม่ทันเป็นบอลออกเส้นหลังสนามไป โอ้โหครับจังหวะยิงตามน้ำจังหวะเมื่อกี้ครับนี่ จะได้เปิดขึ้นมาครับผู้รักษาประตู ธนกรเปิดมาไม่ผ่านครับยังติด สุพนัท เคลียร์บอลจังหวะนี้ออกไป เปิดมาพีเจได้บอลพีเจพาบอลขึ้นไปแล้วยิงเลยครับผู้เล่นหมายเลข3โอ้ย ไม่ตรงกรอบครับ ในฝั่งของ สนามที่2โอ้น่าจะตีเสมอได้แล้วมั้งครับนี่1-1ฮะ 2-1ใช่ไหมครับ
ไอ้กายอย่าสูงมากต่ำหน่อย
จับแล้วเว้ย
เอ้ยมีแต่น้องนะ
จะได้เปิดขึ้นมาครับ
ไอ้ไผ่บอม ไอ้ไผ่กับไอ้เกมบอม
พีเจเปิดโด่งๆขึ้นมาในแดนของต้นกล้าปล่อยให้บอลกระชอกครับผู้รักษาประตูแล้วก็ปล่อยให้บอลออกไป เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นเขตประตูขึ้นมาครับของต้นกล้า โดยสุพนัทครับจะได้ตั้งเตะจังหวะนี้ขึ้นมา เปิดโด่งๆขึ้นมาที่กลางสนามให้กับผู้เล่นหมายเลข2มองหาเพื่อนจะไปเองลูกนี้ หมุนไปไม่ได้วนคืนออกไปถ่ายบอลออกไปด้านขวาครับ ฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลข6จังหวะนี้ยังทันจิ้มบอลมา โอ้ยดุงสวยไปเองได้ครับจังหวะนี้ว่าอย่างไร เป็นลูกออกเส้นหลังสนามครับ จะได้ตั้งเตะที่มุมธงเข้ามาของต้นกล้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ต้นกล้าเปิดมาจังหวะนี้ว่าอย่างไรโอ้ยจับแล้วมันหลุดครับเข้าชาร์จไม่ทัน พีเจเปิดตัดบอลได้จังหวะนี้หมายเลข3ได้ว่าอย่างไรของพีเจสาครับโดนเพื่อนลงไปเต็มหมดแล้วเปิดมาที่ผู้เล่นหมายเลข8ลำเลียงบอลอยู่ครับคลึงดึงหลอกรอให้เพื่อนเติม ฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลข3อีกครั้งหนึ่งพีเจ หายบอลวนไปสวยครับจังหวะนี้เปิดมาผู้รักษาประตูออกมาบางบอลแล้วรับไว้ได้ครับนี่ ยังไม่มีโอกาสได้จบสกอร์และเพิ่มสกอร์ครับเปิดมาโด่งๆมายังติดผู้เล่นของพีเจเคลียร์บอลจังหวะนี้ออกมายังจะเป็นลูกทุ่มครับของต้นกล้า
ซื้อสองเชื้อ
ทุ่มมาสั้นๆฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลข2ถ่ายบอลออกไป เก็บบอลได้ครับจังหวะนี้ว่าอย่างไรออกมาปั๊มบอลผู้รักษาประตู
บ่มีน้ำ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 บ่มี
เป็นลูกทุ่มครับของพีเจ
ไอ้นี่ลงไปแทนไอ้ อาชีพไปมันหมดแรงแล้ว เอาไอ้ไกลขึ้นมาไป ไปเรียกเลย กายมาซ้ายมากาย
เปิดมาจังหวะนี้เป็นลูกออกเส้นหลังสนามครับ จะได้เป็นลูกเตะมุมของพีเจปากช่อง
ไอ้ไก่ไปเปลี่ยน กันเล่นไปลูก
เปิดโด่งๆไปไม่ผ่านครับยังติดสุพนัทเคลียร์บอลออกมายังจะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับของพีเจทางริมเส้นด้านขวา จะได้ทุ่มจังหวะนี้เข้าไป
ถือกล้องให้หน่อย
โดยผู้เล่นหมายเลข10ครับนี่ ทุ่มไปที่กลางสนามยังโอ้ยเตะแล้วไม่โดนครับไปเข้าทางของพีเจอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างไรเชียวมา จังหวะนี้โดนตัดบอลมาได้ครับมาแล้ว2-1โอ้ยฟาวครับสัญญาณนก
สองศูนย์เหมือนเดิม
เปลี่ยน
ไอ้บอล ไปไหนอ่ะ
อีก3 นาทีอ่ะ พ่อฟิวครับ
จังหวะนี้ครับ
พ่อฟิวครับพ่อฟิวจบแล้วกดตรงนี้เลยเหรอ จบกดตรงนี้เลยเหรอ
ต้นกล้าครับจะได้เปิดฟรีคิกเข้าไป เปิดโด่งๆมาจังหวะนี้ยังเคลียร์บอลออกมาได้ครับนี่ บอลออกเส้นข้างสนามครับจะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่ง สุพนัททุ่มให้กับผู้เล่นหมายเลข2ลื่นล้มครับจังหวะนี้
ไอ้บอล
ยังเบียดแย่งบอลไว้ได้ครับปั๊มบอลกันอยู่ไปเข้าทาง
จะนอนอีก
ออกไปด้านซ้ายเลยครับแรงจังหวะนี้ไม่ทัน
เอ้ยเอ้ยสวย นี่ ไอ้ซันน่ะ นี่เป็นไงเตะแม่นไหมล่ะ เล่นแต่ไม่ถึง
เปิดมาจังหวะนี้ยังติดผู้เล่นของต้นกล้าครับทางริมเส้นด้านขวาต้นกล้าแย่งบอลมาได้ พีเจเอาบอลกลับมาได้นะครับในจังหวะนี้ยังเบียดแย่งกันอยู่ที่กลางสนามยังได้บอลอยู่ที่พีเจ เป็นลูกได้เปรียบจังหวะนี้เล่น เป็นลูกออกครับ อุ้มมายังไม่ผ่านพีเจครับยังโมงสกัดไว้ได้ ยังได้บอลอยู่ครับพีเจออกมาเติมขึ้นมาจังหวะนี้ สุพนัทตัดแล้วมันมืดครับยังได้อยู่ที่พีเจอีกครั้งหนึ่ง
ขาลอยเลยจ้ะ ขาลอยเลยโอ้ย
ออกครับยังจะเป็นลูกทุ่ม
เจ็บจริงนะนี่
แรงเกินไปเปล่าแรงเกินไปเปล่า
แตกไหมวะ
น้ำไหมมีน้ำไหมไอ้เพชรพี่ถือก่อนดิ นี่
จะได้ทุ่มอีกครั้งครับของต้นกล้า
ขอน้ำมาสักขวดไหม ขอหนึ่งขวด
โอ้ยยิงจังหวะนี้ว่าอย่างไรโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันครับของสนามที่หนึ่งครับสกอร์ จบลงไปครับจากการเอาชนะ ของ พีเจปากช่องกับต้นกล้าอาคาเดมี่ครับ พีเจปากช่องชนะไปด้วยสกอร์5-1ครับขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ทีมที่ชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศครับสำหรับต้นกล้าก็จะเป็นทีมที่ ครองลำดับที่3ร่วมนะครับ รอรับถ้วยและเงินรางวัลนะครับ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว จานหมดเวลาแล้วจาน
มันเพิ่งลงเลย ไม่ต้องเดินก็ได้เกรงใจ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวโอ้ เฮ้ยเหนียวหนึบ
โล่งใจเลย